การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย เรียนท่านคณะกรรมการการคัดเลือกผลงานนวัตกรรม เพื่อขอรับรางวัล Innovation Chon 3 Award 2023 ข้าพเจ้า นายธนากรสุขตน ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปฏิบัติหน้าที่การสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ขอเสนอผลงานด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เรื่อง การจัดการเรียนรู้พลศึกษา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยใช้รูปแบบ GAME STYLE MODEL โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 5 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 บริหารงานโดย นายกฤษณะสายสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย นางสาวเมรยาภาสี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย และนางสาวสุทัตตากุลธราดล รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรมสำหรับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นั้น เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และศึกษาความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูเป็นผู้แนะแนว กระบวนการจัดการเรียนรู้วิชาพลศึกษาที่ดีในศตวรรษที่ 21 ต้องจัดเป็นกระบวนการที่หลากหลาย ต่อเนื่อง เหมาะสมกับระดับความสามารถ ความต้องการ และความสนใจของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาตามวัตถุประสงค์ของการศึกษาได้ครบทุกองค์ประกอบ การจัดการเรียนการสอนวิชาพลศึกษา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาของโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ยังพบปัญหาที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งปัญหาด้านการจัดการเรียนรู้ที่การจัดการเรียนรู้ยังไม่รองรับกับคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ปัญหาด้านการจัดการเรียนรู้วิชาพลศึกษา ที่ยังขาดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และปัญหาด้านการวัดและประเมินผลทางพลศึกษา ที่ยังมีการวัดผลและประเมินผลที่ไม่เป็นระบบรูปแบบ การวัดและประเมินผลที่ไม่หลากหลาย ที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้า ในฐานะที่เป็นครูผู้สอนวิชาพลศึกษา จึงมีความสนใจที่จะพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้พลศึกษา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยใช้รูปแบบ GAME STYLE MODEL เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สู่ผู้เรียนให้มีความรู้ คุณลักษณะ และมีทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยมีขั้นตอนและกระบวนการตามวงจรคุณภาพ PDCA หรือวงจรเดมมิง ดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan การวางแผน 1. ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการออกแบบรูปแบบนวัตกรรม GAME STYLE MODEL โดยได้ศึกษาวงจรบริหารคุณภาพ PDCA วิเคราะห์สภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการออกแบบรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ 2. สร้างรูปแบบนวัตกรรม GAME STYLE MODEL เพื่อสร้างทักษะในศตวรรษที่ 21 ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง นำวงจรบริหารคุณภาพ PDCA ของเดมมิงมาควบคุมการดำเนินงานภายใต้รูปแบบอีกระดับหนึ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเสริมสร้างทักษะด้านต่างๆ แก่ผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ขั้นที่ 2 Do การดำเนินงาน ในการดำเนินงานจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม GAME STYLE MODEL เพื่อสร้างทักษะที่จำเป็นให้กับผู้เรียน โดยดำเนินการดังนี้ G Game Based Learning การเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน ครูเป็นผู้กำหนดรูปแบบการใช้เกม เช่น เกมนำเข้าสู่บทเรียน เกมนันทนาการ เกมการแข่งขัน เกมการอบอุ่นร่างกาย เกมการนำทักษะไปใช้ เพื่อต่อยอดเป็นทักษะขั้นสูงเป็นต้น A Activity Based Learning การเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ เรียนรู้ และจดจำ แก้ปัญหาจากประสบการณ์จริง ผ่านกิจกรรมที่คุณครูได้ออกแบบขึ้นมา M Motivation การสร้างแรงจูงใจ การสร้างแรงบันดาลใจ ความสนใจ และความต้องการในการเรียนรู้ โดยผู้สอนสามารถเลือกใช้กิจกรรมที่หลากหลาย และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนด้วยกิจกรรม E Enjoy Learning เรียนอย่างสนุก การเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกกับการเรียน ร่วมคิดร่วมกันอภิปราย สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ S Skill นำทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆ ไปดำเนินชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การทำงาน และการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข T Team Based Learning การเรียนรู้โดยใช้ทีมเป็นฐาน เน้นการร่วมมือกันในการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกันเป็นทีม โดยมีการกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจน สมาชิกภายในทีม มีหน้าที่ความรับผิดชอบ และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน Y Yourself เชื่อมั่นในตนเอง สอนให้นักเรียนเชื่อมั่นในตนเอง และเสริมแรงทางบวก เพื่อให้มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน และเชื่อว่าตนเองจะทำสิ่งนั้นได้ L Learning by doing เรียนรู้ด้วยการลงมือทำด้วยตนเอง กิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้กระทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง ผ่านการปฏิบัติจริง ผู้เรียนได้ฝึกในสภาพแวดล้อมจริง ได้ฝึกคิดและลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยตนเอง E Evaluation การวัดและประเมินผลที่หลากหลาย โดยมีการวัดทั้งระหว่างเรียนและปลายภาค โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ใช้ความหลากหลายตามสภาพจริง ไม่ใช้วิธีเดียวกับทุกคน ขั้นที่ 3 Check ตรวจสอบ ตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม GAME STYLE MODEL เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โดยประเมินความสำเร็จดังนี้ 1. ผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระ เพื่อนครูในกลุ่มสาระ ร่วมกันนิเทศกำกับติดตามอย่างจริงจัง และต่อเนื่อง โดยการเข้ามาสังเกตการจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม เพื่อนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน 2. สำรวจความพึงพอใจของนักเรียนที่ได้เรียนด้วยรูปแบบนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขต่อไป 3. ตรวจสอบคุณภาพที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 4. เปรียบเทียบคุณภาพผู้เรียนก่อนเรียนและหลังเรียน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม GAME STYLE MODEL ขั้นที่ 4 Action ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา หลังเสร็จสิ้นการดำเนินงานจัดการเรียนการสอน ด้วยรูปแบบนวัตกรรม GAME STYLE MODEL มีการรายงานการจัดการเรียนการสอน และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้นำข้อมูลในการวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น หากมีข้อบกพร่องต่างๆ ก็นำมาวางแผน แล้วหาวิธี กระบวนการในการพัฒนาต่อไป พร้อมกับเผยแพร่วิธีการให้แก่เพื่อนครู ทั้งในและนอกสถานศึกษา ผลสำเร็จของนวัตกรรม จากกระบวนการนวัตกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์และสังคม รู้จักการทำงานเป็นทีม มีน้ำใจนักกีฬา มีความสามัคคี ปฏิบัติตามกฎระเบียบ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และสามารถนำทักษะที่ได้จากการเรียนวิชาพลศึกษา ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากการดำเนินงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้พลศึกษาสู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยใช้รูปแบบ GAME STYLE MODEL ส่งผลให้ข้าพเจ้า โรงเรียน และนักเรียนได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับดังนี้ โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปีพุทธศักราช 2566 โรงเรียนวัดหนองเกตน้อย ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันแอโรบิกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย รายการกีฬาต้านยาเสพติดหนองปลาไหลครับ ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี รายการกีฬาบางละมุง 2 ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย รายการกีฬาบางละมุง 2 ชนะเลิศการแข่งขันกีฬากรีฑารุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีหญิง รายการกีฬาบางละมุง 2 การเผยแพร่นวัตกรรม ข้าพเจ้าได้เผยแพร่นวัตกรรมในเพจ Facebook สื่อการสอนสุขศึกษาและพลศึกษาครูตั้ม และมีการเผยแพร่ผ่านทาง YouTube ครูตั้ม Channel ข้าพเจ้าขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู นักเรียนที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูล ขอขอบคุณครับ